คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel แอดก็ห่างหายไปหลายวันนะครับมีปัญหาสุขภาพนิดหน่อยนะครับก็กลับมาให้ทันนะครับพรุ่งนี้แล้วก็จะเป็นการประกาศสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามแล้วนะครับวันนี้แอดก็มีรวมเลขดังมาฝากท่านผู้ชมนะครับมีหลายๆสำนักนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เลยนะครับเราไปดูกันเลยนะครับอันดับแรกครับ อันดับแรกก็จะไม่พ้นเลขดังของหลวงปู่เดือนชัยนะครับหลวงปู่เดือนชัยก็ให้เลขมาหลายอย่างนะครับเลขทะเบียนรถนะครับที่ชาวเน็ตเก็งๆกันไว้ว่าจะดังว่าจะออกอีกนะครับได้แก่หนึ่งห้าหนึ่งหก หกศูนย์ห้าหนึ่งนะครับ แล้วเลขที่เขียนให้ครับตรงนี้นะครับก็เป็นห้าหกแปดนะครับแล้วเลขที่บอกล่าสุดนะครับที่บอกเป็นในในก็หกหนึ่งสี่ครับท่านผู้ชมครับหลวงปู่เดือนชัยก็งวดที่ผ่านมาก็บางคนบางท่านก็ได้รับเงินรับทองไปแล้วนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับท่านผู้ชมครับเราไปดูครับเลขดังของคุณแม่พุ่มพวงครับงวดที่แล้วที่ผ่านมาก็ บางท่านบางคนก็ได้รับโชครับชัยไปแล้วนะครับ เลขดังของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบยี่สิบแปดปีนะครับเกิดวันที่สี่สิงหาสองพันห้าร้อยสี่ตอนที่เสียชีวิตนะครับอายุ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ปี วันที่เสียชีวิต สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เลข เซียมซี สามสี่แปด ครับท่านผู้ชมครับ อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะครับเลขดังของคุณแม่พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับที่ให้โชคให้ลาภทุกปีเลยครับท่านผู้ชมครับต่อมาครับท่านผู้ชมครับครบรอบหลวงพ่อโตเจ้าอาวาสระฆังนะครับหลวงพ่อโตละสังขาร ครบรอบหนึ่งสี่แปดปีนะครับท่านผู้ชมครับเกิด สิบเจ็ด เมษายน สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด มรณภาพ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสิบห้า ครับท่านผู้ชมครับตัวแดงๆแบบนี้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับจดไว้ก็ได้ครับท่านผู้ชมครับ ต่อมาครับลำดับต่อมาแอดจะไปเร็วๆนะครับ สมเด็จพระสังฆราชนะครับเป็นเลขมงคลจากสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ยี่สิบ อายุวัฒนมงคลเก้าสิบสามปีเจ็ดสิบสามพรรษานะครับประสูติยี่สิบหกมิถุนายน ศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะครับมีเลขเจ็ดด้วยกันนะครับเจ็ดสามเจ็ดศูนย์น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับ ต่อมาครับท่านผู้ชมครับเลขดังคำชะโนดครับเลขดังคำชะโนดให้มาไม่เยอะนะครับให้เลขชุดสามตัวแล้วก็ชุดสองตัวชุดสามตัวได้แก่ศูนย์แปดหกชุดสองตัวสองแปดครับท่านผู้ชมครับ ใช้เป็นแนวทางแคปหน้าจอไปเลยนะครับพรุ่งนี้ก็จะประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วนะครับต่อมาครับเลขอาจารย์กอครับท่านผู้ชมครับเลขอาจารย์กอก็ถือว่าเป็นอีกสำนักหนึ่งนะครับที่มีความโดดเด่นนะครับอาจารย์กองวดหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามให้เลขชุดสามตัว เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ห้า หก ห้า ศูนย์แล้วชุดสองตัว หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สี่ เจ็ด ห้า ศูนย์ ห้า หก หก ศูนย์ หก ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ และบอกว่าระวังเบิ้ลด้วยนะครับ สอง สอง สี่ สี่ แล้วก็เจ็ด เจ็ดครับเอาแคปหน้าจอไว้เลยนะครับแอดจะไปแบบไวๆต่อมาครับเลขตังกวยครับงวดหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามบอกว่าวิ่งบนหนึ่งวิ่งล่างหกนะครับจากชุดสองตัวมาหนึ่ง สอง หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง นี่เป็นล่างนะครับห้า หก หก แปด เก้า หกนะครับแบ่งแยกซ้ายขวาเลยนะครับวิ่งบนหนึ่งวิ่งล่างหกนะครับเลขสำนักตังกวยขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับ ต่อมาครับเลขมหาทักษานะครับมหาทักษาถือว่าเป็นสำนักหนึ่งนะครับที่ให้ข้อมูลแม่นๆมาโดยตลอดนะครับจะให้เลขโดดๆเด่นๆมานะครับทั้งหมดห้าตัวนะครับได้แก่สอง เจ็ด แปด สี่ หกท่านผู้ชมก็ไปจับชุดดูนะครับก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะครับมหาทักษา ต่อไปเป็นสำนักของลอตเตอรี่นะครับงวดหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เลขวิ่งโดดๆมาห้านะครับไม่เน้นบนไม่เน้นล่างนะครับชุดสองตัวห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าแปดครับท่านผู้ชมครับ ไปแบบไวนะครับ ต่อมาครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขเด็ดเลขดังของพระครูบาบุญชุ่มนะครับเลขเด็ดเลขลับนะครับที่มีรูปพระครูบาบุญชุ่มอยู่ตรงข้างๆตรงนี้นะครับก็ได้ลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านก็คงผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วนะครับได้แก่เลขหนึ่งห้าห้าหนึ่ง สอง ห้าหก หก ห้า สองครับท่านผู้ชมครับหลายๆท่านก็คงโชคดีกับพระครูบาบุญชุ่มเลขเด็ดเลขดังแล้วครับที่มีรูปพระครูบาบุญชุ่มตรงนี้พลาดไม่ได้นะครับแคปหน้าจอไว้เลยครับ ต่อมาครับท่านผู้ชมครับกระแสดังเลยนะครับเลขบ้านไผ่เมืองพลครับท่านผู้ชมครับงวดที่ผ่านมาก็ให้โชคให้ชัยมาแล้วนะครับนี่เป็นงวดใหม่นะครับในชุดสองตัวไม่บอกบนไม่บอกล่างนะครับได้แก่เลขหนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ครับท่านผู้ชมครับจับขึ้นบนลงล่างกันได้นะครับแอดก็ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆสำนักนะครับและก็ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยทุกๆท่านเลยนะครับวันพรุ่งนี้รับเงินรับทองพร้อมกันเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ